วิกฤตโรคระบาดนี้มันให้บทเรียนอะไรเราบ้าง บทเรียนที่เราได้รับพิสูจน์เห็นได้อย่างชัดเจน คือข้อที่ 1 ชีวิตพวกเราหลังจากโรคระบาดนี้อยู่ในสภาพที่ไม่เป็นอันตรายต่อเรามากมายเหมือนก่อน ชีวิตเราจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เราต้องปรับชีวิตใหม่ให้หมด ที่สำคัญต้องเป็นวิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพาตัวเองให้ดีที่สุด ที่สำคัญข้อหนึ่งคือเราต้องพึ่งพาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการป้องกันและรักษาตัวเอง ด้วยความรู้ที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้ และเราก็ต้องต่อยอดความรู้เหล่านั้นมา เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ในโลกยุคสมัยนี้และสมัยหน้า ข้อที่ 2ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องชี้ให้ชัดว่าการเป็นผู้นำคนนั้น คือการต้องเปิดใจให้กว้าง ไม่ใช่การใช้อัตตาตัวเองว่าตัวเองเก่ง เพราะการหลงตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดทุกยุคทุกสมัยในทุกๆเรื่อง ชาติบ้านเมืองไปไหนไม่รอดย่ำอยู่กับที่ หรืออาจจะล่มสลายไปก็เพราะผู้นำหลงตัวเอง ประวัติศาสตร์เคยเป็นเช่นนี้มา วันนี้ก็เป็นเช่นนี้ อนาคตข้างหน้าก็จะเป็นเช่นนี้เช่นกันข้อที่ 3 คนที่อยู่ในแวดวงสาธารณสุข ถึงเวลาแล้วที่จะต้องหยุดคิดด้วยจิตใจที่เป็นธรรม คำนึงถึงประชาชนเป็นตัวตั้ง ถามตัวเองว่าเมื่อถึงความเป็นความตายของประชาชนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นแพทย์ ผมไม่สนใจจะมาจากสถาบันไหนก็ตามจะเก่าแก่แค่ไหนหรือจะเพิ่งตั้ง ต้องรู้จักบูรณาการความรู้รอบด้าน ไม่ใช่พึ่งแต่ศาสตร์ทางตะวันตก อดีตนั้นอุตสาหกรรมยาทางตะวันตกเกิดขึ้นได้ เพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของแพทย์ทางตะวันตก และการค้นพบเทคโนโลยีใหม่ๆในการดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เมื่อเวลาผ่านไประบบทุนเข้ามาครอบงำทุกอนูของโลกใบนี้ อุตสาหกรรมยาก็เลยกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของบุคลากรทางการแพทย์ ทุกวันนี้มนุษยชาติเราได้เจอโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มขึ้น 10 เท่า100 เท่ากว่าสมัยโบราณ รู้หรือเปล่าว่าโดยหลักๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บนี้ถูกพัฒนาและเกิดจากสิ่งแวดล้อม อันเป็นพิษที่มีต้นกำเนิดมาจากทุนนิยม ที่มุ่งกำไรเป็นตัวตั้ง ชีวิตคนและสุขภาพที่ดีของคนเป็นเรื่องรอง เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมเครื่องดื่ม สิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เอาเงินเป็นตัวตั้ง ทั้งหมดนี้เข้ามากระทบชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษยชาติ ไม่มีข้อยกเว้นท่านผู้ชม แม้กระทั่งประเทศไทย โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นเพราะสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ และเกิดขึ้นเพราะคนไม่มีปัญญา ขาดสติ หลงเชื่อในแสงสีการโฆษณาชวนเชื่อ อยากให้ตัวเองสูง อยากให้ลูกตัวเองหล่อ ลูกสวย เป็นผู้หญิงก็อยากนมโต อยากผิวขาวอยากให้ฟันเรียงเป็นระเบียบสวยสดงดงามอยากให้ฟันขาวสะอาดความอยากต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ก่อให้เกิดกระบวนการเสริมเติมแต่งในร่างกายโดยละเว้นหลักธรรมชาติของพื้นฐานของสรีระของร่างกายบางคนไปเสริมหน้าโมหน้าให้ดูเหมือนเทพธิดาแต่พอลูกออกมากลับกลายเป็นดูอัปลักษณ์ไม่เหมือนพ่อแม่บางคนกินยาบำรุงยาเสริมทุกอย่างเพื่อให้สวยเพื่อให้ใสเพื่อให้สุขภาพดีโดยละเลยหลักการขั้นพื้นฐานที่ธรรมชาติให้มาทั้งหมดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นตัวทำให้อุตสาหกรรมยาเข้ามาในช่องว่างตรงนี้และมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ที่สำคัญคือมีอิทธิพลต่อวงการแพทย์ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บและเกี่ยวข้องกับสรีระร่างกายของมนุษยชาติทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอยู่บนพื้นฐานของความอยากทั้งสิ้นผมจึงไม่ประหลาดใจที่วงการแพทย์ในประเทศไทยนั้นก็เลยถูกครอบงำด้วยอุตสาหกรรมยาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จะมีเฉพาะแพทย์บางส่วนที่ยังมีสติหลงเหลืออยู่บ้างที่รู้จักวิเคราะห์และยอมรับเปิดกระบวนทัศน์ตัวเองให้กว้างกว่าเดิมว่าความรู้และภูมิปัญญาเก่าๆในเรื่องสุขภาพของคนนั้นกับการช่วยชีวิตคนนั้นมันสามารถจะบูรณาการความรู้คนโบราณเข้ามาและต่อยอดได้แต่แทนที่จะบูรณาการหรือต่อยอดเรากลับไปดูถูกเหยียดหยามความรู้ทางเลือกที่อยู่สังคมที่มีมาเป็น10 ปีหรือร้อยร้อยปีข้อที่ 4 สังคมไทยมีระบบการปกครองที่ถ้าไม่ใช่เผด็จการก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมเป็นการปกครองที่น่าจะมีทางเลือกได้ดีกว่า2ทางนี้แต่ที่แน่นอนที่สุดจะเป็นการปกครองแบบไหนก็ตามโรคภัยไข้เจ็บและโรคที่เกิดจากทุนนิยมต่างๆเหล่านี้ก็ยังจะคงอยู่กับเราต่อไปและนับวันจะมีมากขึ้นวันนี้เรามีโรคระบาดประเภทหนึ่งพอผ่านการความสูญเสียความโศกสันทั้งหลายไปทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นก็ต้องมีโรคระบาดอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นผลผลิตและผลพวงของทุนนิยมที่บ้าคลั่งสภาพของความไม่มีทั้งสติไม่มีปัญญาของมวลมนุษยชาติผู้นำของประเทศจะต้องเริ่มใส่ใจและเริ่มคิดหาวิธีที่จะต้องพาประเทศและสังคมให้ผ่านวิกฤตพวกนี้ไปให้ได้และต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมและประชาชนทุกคนการเปิดกว้างยอมรับความคิดในเรื่องการดูแลรักษาตัวเองนั้นจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ลักษณะกระบวนการของการเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษาทีหลังการยอมรับภูมิปัญญาโบราณนั้นจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดที่จะทำให้ผู้นำยุคต่อๆไปสามารถสร้างหลักประกันให้กับคนในสังคมได้เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุโรคภัยไข้เจ็บระบาดจะเป็นในประเทศหรือในโลกนี้สังคมไทยประชาชนคนไทยก็ยังอยู่ได้และอยู่ได้ดีกว่าทุกๆประเทศในโลกนี้วันนี้เป็นวันของการพูดป่าทั้งป่าในเรื่องโรคระบาดครั้งนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจเจาะลึกลงไปถึงพฤติกรรมของคนที่มีอำนาจที่ทำอะไรบ้างที่ผมคิดว่ายังขาดตกบกพร่องอีกมากมายพอสมควรวันนี้เป็นการพูดอย่างตรงไปตรงมาที่สุดผมไม่ใช่ติ่งใครทั้งสิ้นผมเป็นติ่งประชาชนผมเป็นติ่งประเทศไทยและผมเป็นติ่งที่มีสติและพยายามใช้ปัญญาอธิบายเรื่องราวให้ฟัง